โรงเรียนบ้านป่าแฝกเหนือ ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลป่าแฝก อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขต 1 สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ โดยก่อตั้งเมื่อวันที่ 15 มีนาคม พุทธศักราช 2498 มีผู้อำนวยการสถานศึกษาคือ นายสุวิทย์ ชอบจิต โรงเรียนบ้านป่าแฝกเหนือ เป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พื้นที่ให้บริการครอบคลุม 3 หมู่บ้านคือ หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 7 มีนักเรียนทั้งสิ้น 47 คน มีผู้บริหาร ครู และบุคลากรจำนวน 9 คน
การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ข้อมูลวัคซีน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับวัคซีนไปแล้วกว่า 60% ข้อมูลนักเรียนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 มาตรการเตรียมความพร้อมของโรงเรียนบ้านป่าแฝกเหนือ ผ่านการประเมินตนเองก่อนเปิดภาคเรียน ผ่านไทยสตาร์ทโควิด ของกรมอนามัย กระทรวงศึกษาธิการ จำนวน 44 ข้อ โรงเรียนบ้านป่าแฝกเหนือ ได้ประกาศมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด-19 ผ่านการประชาสัมพันธ์ ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ โรงเรียนบ้านป่าแฝกเหนือ นำผลการประเมินตนเองเสนอคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความเห็นชอบและเสนอคณะกรรมการเพื่ออนุมัติเปิดภาคเรียน โรงเรียนปฏิบัติตาม 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้มข้นของสถานศึกษา มีการเตรียมมาตรการเตรียมความพร้อมในการป้องกัน ครูประจำชั้นโทรติดตามคัดกรองนักเรียนผู้ปกครองในการเดินทางจากต่างจังหวัดและพื้นที่กลุ่มเสี่ยง โรงเรียนมีการจัดโต๊ะนักเรียนเว้นระยะห่าง 1 เมตร มีจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิเข้าโรงเรียนและวัดซ้ำก่อนเข้าห้องเรียน นักเรียนสวมหน้ากากอนามัย 100% มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์ ทำความสะอาดห้องเรียน อุปกรณ์การเรียน พื้นผิวสัมผัสด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นประจำทุกสัปดาห์ เว้นระยะห่างในการเข้าแถวทำกิจกรรม โรงเรียนมีการวางแผนแนวการรองรับเมื่อเกิดเหตุการณ์บุคลากรหรือนักเรียนติดเชื้อขึ้นตามแผนเผชิญเหตุมาตรการป้องกันระดับการแพร่ระบาดโควิด-19 มีการประชุมผู้ปกครองในการชี้แจงประกาศตามมาตรการของโรงเรียน และมีกิจกรรม Big Cleaning Day เป็นประจำ